วันนี้วันที่ 8 นะ เมื่อวานวันเลือกตั้งล่วงหน้าครั้งแรกฮะ เฮ้ยเขามาทำอะไรกันอะเฮ้ยเดี๋ยวมัน8 โมงของวันนี้นี่คุณเคยเห็นคนนี้หรือเปล่าเขาบอกว่ามีกล้องวงจรปิดในการดูหีบ 24 ชั่วโมง แล้วเราสามารถดูได้ผ่านเว็บไซต์ของ General Election 2023 กันนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีการเคลื่อนไหวนี่ประมาณ 10 โมง 15 ป่ะนี่เห็นภาพคนป่ะซูมได้ไหมแต่ว่าภาพไม่ขยายตัวหนังสือเนี่ยนะมีบอกด้วยวันนี้เราไปดูของเขตพระนครนี่เป็นยังไงกันแคมพระนคร1อ้าวนะครับบอกวันด้วยนะบอกวันที่บอกวันบอกเดือนปีแล้วก็บอกเวลาด้วยเปิดแอร์ให้กล่องป่ะกล่องเลือกตั้งนี่มีคนนั่งอยู่เรื่องอยู่นะ นี่มีคนอยู่ตรงนี้นี่กล้องอยู่ตรงนี้ไหนไปดูที่สาทรอ๋อนี่ห้องเนี้ยเขาเหมือนมี2กล้องมั้งเหมือนแบบตัวเนี้ยเป็นตัวบอกว่าใครเข้าประตูเพราะว่าเข้าแค่ทางเดียวนะมองไม่มีใครเจาะประตูข้างหลังเข้ามาหรอกไม่แน่อาจจะเป็นหนังแบบสายลับแบบเจาะประตูเข้ามาหยิบกล่องไปแล้วก็ปิดทาสีดีๆได้ป่ะแต่เราก็เห็นไงเพราะเรามีกล้อง24ชั่วโมงไงอันนี้ยานาวา เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันเลยเดี๋ยวนะขอดูแป๊บนึงนะตรงนี้มันมีอ๋อตรงนี้น่าจะมีประตูอยู่มั้งเนี่ยเห็นอันนี้เห็นอยู่มีสองฝั่งเลยมั้งนี่เข้าทางนี้เข้าทางถ้าเกิดสมมติมาทางนี้ก็เห็นอยู่คลองเตยล่ะโอ้นี่ป่ะไม่ใช่กล่องอยู่ไหนอะนี่กล่องอยู่ตรงนี้หัวมุม เห็นใครเข้าประตูนี้โดนนี่เห็นป่ะเข้าข้างหน้าต่างก็อ่ะเห็นเหมือนกันว้าวแม่สุดยอดเลยอุ้ยอันนี้ห้องแบบห้องปิดตายเปิดไฟไปด้วยนะ24ชั่วโมงนี่มีคนนั่งเฝ้าด้วยนะโอ้เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะอันนี้เขตดินแดงว้า ตั้งเนี่ยหรอน่าจะช่วยแหละป้องกันเนาะเขาปีนก็ได้ปะแต่ไม่เป็นไรเรามีกล้องไงเห็นว่าใครเข้าประตูมาเห็นหมดเลยเดี๋ยวเขาดูข้างหลังดิเอ้ยเลยมันเข้าไม่ได้หรือว่าตรงนี้มีประตูอีกที่หนึ่งฝั่งเนี้ยผมไม่รู้นะผมไม่เคยไปเขตนี้เหมือนกันหลายเขตมีหลายเขตบางซื่อเป็นไงกล่องอะกล่องไปไหนอ๋อกล่องต้องอยู่อีกสอง เหรออ๋อตรงนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าใครเข้าก็เห็นอยู่แค่ถ้าแค่มือแย้มๆเนี่ยมันจะได้ไหมแต่เขาล็อกจากข้างในนะโซ่ไหมโซ่อันนี้ก็เห็นจากฝั่งนี้เปิดประตูมาเจอจ้าเอ๋เลยจตุจักรเป็นไงครับว้าวเรียงสวยเลยห้องนี้ก็น่าจะดีนะทุกคนอ๋อเขาสองประตูนี่ต้องสองฝั่งหลักสี่อ่ะของเรามีกี่เขตนะ33เขตไป17 17 18ไปอยู่เนี่ยยังไม่มีบัตรจากการเลือกตั้งล่วงหน้าแสดงว่าไม่มีคนเลือกหรออ๋อนี่ผ่านไปแล้วหลักสี่เป็นไงมีคนขยับนะกล้องเห็นไหม หรือว่าต้องแค่ในโซนตรงนี้เหรอแบบกี่เมตรกี่เมตรใช่ไหมถึงจะสามารถเห็นน่าจะร้อนโอ้โหพัดลมตัวเบลอเลยอ่ะใครเข้าจากกระจกจับอยู่นะผมจับตาอยู่นะเข้ามาปุ๊บแค่ดอนเมืองเป็นไงอะประตูตรงนี้เปิดแอร์ให้กล่อง <laughs> โอ้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นให้กล่องดูทีวีด้วยนะเฮ้ยเชี่ยกดผิดให้กล่องดูทีวีด้วยไหมอยู่ตรงนี้เหรอฮะกล่องไปไหนอะ หรือไม่มีเหรอเราก็ต้องถ้าเกิดสมมติผมวางหัวจะวางไว้ตรงนี้นะเพราะว่ามันเห็นชัดใจเลย แล้วสามารถกล้องถ่ายได้เลยเอางี้ปะ อ๋อแต่ยังไงก็เห็นนะมีคนเดินผ่านละกล้องบริเวณตรงนี้ใช่ไหมอ่ะตรงนี้ถ่ายได้ถ้าหลุดมาตรงเนี้ยได้แน่นอนถ้าตั้งไว้ตรงนี้ไม่ดีว่ะหรือว่าเขาต้องใช้ห้องนี้หรอไม่รู้ครับนี่ อย่างนี้ดีเลยสองมุมนะเป็นแบบกำแพงนะอัดกำแพงเข้าไปเลยเนี่ยปิดตายหมดเลยนี่ไม่ให้ใครส่องไม่ให้ใครเห็นเลยอู้นี่ดีนี่ดีเลยครับ อันนี้เขตลาดพร้าวโอ้ยกระจกเฮ้ยเด็ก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 นี่อย่างนี้เลยนะมีคนผ่านตรงนู้นเห็นชัดอะเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้เฟี้ยวเห็นปะไม่ต้องให้ใครดูไม่ต้องให้ใครเข้ามาบางกะปิเป็นไงโอ้ ปิดม่านอยู่แล้วว่ามีประตูตรงนี้ที่ไม่ได้ปิดม่านใช่ไหมแต่ห้องนี้น่าจะเป็นห้องแบบไม่มีใครยุ่งแต่บางกะปิผมเคยผ่านนะมันจะเป็นแบบตึกใช่ป่ะแล้วก็จะเป็นแบบรอบๆอย่างเงี้ยตรงกลางมันที่จอดรถใช่ป่ะมีคนขยับไหมไม่มีคนขยับนะเหมือนแบบจะ reset มาห้องนี้ดีอยู่คันนายาวเป็นอย่างไรอ๋อกล่องอยู่นี่อ่ะมีกล่องของด้วยเงียบนะเงียบเหมือนชั้นที่ไม่มีใครเข้ามาป่ะเหมือนแบบไม่ได้จำเป็นที่ต้องแบบขึ้นมามันไม่มีเอกสารไม่มีของไหมคันนายาวลำวาเป็นอย่างไรกล่องอยู่นี่ อ่ะทางออกทางเข้ามีคนผ่านไหมแต่กล้องตัวเนี้ยระยะอย่างนี้ไม่รู้ว่ารับได้ไหมผมแต่เขาน่าจะติดมาแบบเป๊ะๆแล้วมั้งเหมือนเข้าได้ทางเดียวปะนี่ประตูตรงนี้นะเหมือนเขาจะติดแบบเป็นมุมกว้างๆอ่ะแบบมองเห็นแบบเฮ้ยมีคนเดินผ่านกว้างอย่างเงี้ยปะแบบถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้แต่ถ้าเกิดสมมติถ่ายอัดกันอย่างเงี้ยเมื่อเราไปติดตรงหิ้งพระตรงนี้ได้ไหมมันจะใกล้กว่าปะตรงนี้ใกล้กว่าไหมอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เห็นโซนนี้อันนี้หายไปอันนี้หนองจอกยังไม่มีบัตร กล้องหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ถ่ายมุมกว้างหมดเลยใช่ไหมอีกตัวหนึ่งถ่ายจากห้องเข้าปะไปไหนต่อไม่มีละอันนี้ก็ยังไม่มีบัตรเหมือนกัน ทำไมเขาเขียนเนี่ยกล่องอยู่นี่ปะประตูอยู่ตรงนี้นะอันนี้น่าจะเป็นกล่องอันนี้น่าเป็นประตูทางเข้าแบบทางเข้า A เห็นว่าเขาเอาเก้าอี้มาวางไว้ไม่ใช่สิเหมือนเป็นกระจกเหมือนส่วนใหญ่จะเป็นห้องประชุมนะแต่นี่ยังไม่มีบัตรนะลาดกระบังเนี่ยทำไมเอามาตรงกลางเลยอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเอ้าคนเดินผ่านเลยเหรอทำไมไม่เอาแต่ห้องนี้มันก็หรือเขาคิดว่าตรงนั้นมันดีอยู่แล้วเหรออันนี้จะเป็นของที่ต้องเอาไปใช้ไหมวันที่14เงี้ยแต่คือตรงนี้ <laughs> คือทางเข้าทางออกเลยนะเนี่ย <laughs> ดูดิ ยินดีต้อนรับนี่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะมันแปลกอ่ะไอ้ตรงนี้แปลกจริงคือที่อื่นเขาอยู่ในห้องแล้วร้อนเลยอ่ะแล้วบัตรมันจะไม่ไหม้เหรอเอาอุณหภูมิวันนี้เท่าไหร่อ่ะ37ด้วยเนี่ยนี่เป็นส่วนมากนะอุณหภูมิจะทำลายสถิติสำหรับ8 พฤษภานี้ดูต่อไปดิวัดลาดกระบังไปแล้วใช่ไหมเวทว้าว ฮะ แต่ทำไมมันไปติดตรงเนี้ยไปทางเข้าเหรออันนี้ผม งง นี่ห้องนี้เลยนี่ติดอย่างนี้เลยเนี่ยสองฝั่งเลยเห็นกันชัดเจนเนี่ยเห็นไหมคนมาดึงนี่เหรอเดี๋ยวเจอกล้องนี้มาดึงกล้องนี้ใช่ไหมดึงดับไปแล้วเจอกล้องนี้เข้าไปสินี่เป็นไงนี่ก็เห็นเนี่ยพระโขนงอ่ะ ประตูเข้าทางเดียวเหรอฝั่งนึงอ่ะ ต้องติดอย่างนี้ดิแบบเห็นสองข้างเลยเนี่ยคนเข้ามาปุ๊บหันหน้าหันหลังเนี่ยหันตรงเนี้ยเกมเลยถ้าสมมติทำนี้ใช่ไหมเข้ามาปุ๊บถ่ายแชะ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 เนี่ยตรงนี้ก็เนี่ยแชะแชะแชะตรงนี้เลยเนี่ยอย่างนี้ดิของศาลน่ะห้องประชุมเลยเหรอ โอ้สี่กล่องเรียงเลยนะ ประตูเดียวปะเอามีหลายประตูดิอันนี้จะเป็นประตูปะมันต้องถ่ายแบบให้เห็นทุกอย่างเลยที่เขาสมมติคนที่รู้จังตำแหน่งใช่ไหมแบบเข้ามาปุ๊บตรงประตูหลังเนี่ยดึงปลั๊กกล้องนี้สมมติมีกล้องเดียวอะสมมติกล้องเดียวเกมเลยนะตรงนี้ก็ไม่รู้เนี่ยแล้วแบบทำลายหรือหักมุมอะไรก็ได้มันเปลี่ยนทิศอะทุ่งคลุเก็บพัดลมเหรอชัดเลยเนี่ยโอ้โห ขอสักตัวดีครับผมร้อนมากเลยช่วงนี้น่าจะชั้นหนึ่งนะหรือชั้น2วันแต่มันเห็นรถอยู่อะถ้าตัวนี้หายไปตรงนี้ก็จะมีตัวเข้ามาเซ็นเซอร์ประมาณนี้น่าจะเห็นตัวประมาณนี้ไม่น่าเห็นตรงเนี้ยน่าจะเห็นอยู่น่าจะนะผมเขาว่าน่าจะควบคุมมาแล้วแหละแล้วก็ mark ตำแหน่งเอาไว้ที่วางกล่องหรือว่าแค่ตรงนี้ถึงจะเห็นนี่คนยืนฝั่งนู้นยังเห็นเลยเห็นปะโต๊ะประมาณฮะ เฮ้ยเขามาทำอะไรกันอะเฮ้ยเดี๋ยวมัน8 โมงของวันนี้นี่เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูให้ครบก่อนเดี๋ยวโอ้กูถึงไหนแล้วล่ะโอ้แต่กระจกล้อมรอบเลยแต่แบบใครแบบสังเกตมองอยากได้อยากเปลี่ยนเบอร์อยากเปลี่ยนที่เนี่ยเอามาเปลี่ยนได้ไหมเฮ้ยมันน่าเอาซองของเราไปใส่ยังเลย <laughs> มงคลสมรสซองผ้าป่าฝังลูกนิมิต <laughs> ได้ไหมบางขุนเทียน อย่างนี้สินี่โอ้เราปิดด้วยเป็นไงโอ้โหยิเดี๋ยวนะทำไมฝั่งนี้ไม่ปิดอ่ะปิดข้างนอกก็ดีปิดข้างนอกก็ดีกว่านะผมว่านี่แจ่มอยู่น้องแขมอ่ะ เดี๋ยวเขาเอาละ สมมตินะเขาใส่โม่งแล้วเขาก็แบบมาอย่างเงี้ยคือตรงนั้นจะแบบตัดทิ้งออกหมดเลยเหรออันนี้ผมไม่รู้อ่ะผมไม่แน่ใจสมมติแบบว่ามีคนใส่โม่งเข้ามาแบบเดินเดินเข้ามา ตัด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 แล้วเขาก็มาหย่อนบัตรลงไปอย่างเงี้ยมันได้ไหมอ่ะ บัตรนี้จะเสียหมดเลยปะอันนี้ผมแค่สงสัยนะผมอยากรู้เหมือนกันนี่น่าจะเป็นม่านป้องกันบางแคนี่น่าจะเป็นฉากเขียวเขาไม่ถ่ายนะ เว้ยห้องยังใสลุงเห็นไหมกล้องนะเฮ้ยแต่กล้องเขาชัดแบบเห็นน้องเห็นหน้าอะไรเงี้ยหมดเลยเหมือนเป็นห้องฉากเขียวจริงอ่ะนี่ก็คือไฟใช่ไหมทำกล้องถ่ายออกมาวิวัฒนาเป็นอย่างไรโอ้เก็บไว้ตรงโอ้ อันนี้เขาท่าอันนี้นี่ชั้นสูงเลยอย่างนี้สินี่อย่างนี้เลยเนี่ยนี่ชัดนี่ที่จะเป็นปลั๊กกล้องปะ นี่ เอ้ยเดี๋ยวเขาจะเชื่อมไปตรงไหนอะเห็นกล้องนี้ชัดอยู่กล้องนี้ก็ อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะที่ไล่ยุงป่ะแบบไล่ยุงให้ไม่เกาะกล่องบางกอกใหญ่อ่ะ เป็นคลื่นเลยห้องนี้เงียบๆนะ แบบเป็นห้องลึกลับอาจจะแบบไปไว้ที่โซนที่แบบคนน้อยดีกว่ามีคนอยู่ บางกอกใหญ่ตรงนี้อ่ะโอเค ว่าแบบนี้ก็ดีนะมันเห็นทั้งสองมุมอะแล้วแบบจัดเต็มอะเข้ามานี่จัดเต็มบางกอกน้อยมีน้อยมีโอ้ นี่สิ นี่สินี่วิ มันต้องอย่างนี้สิ นี่เลย แบบนี้เลยเนี่ยมันเหมือนตู้เซฟแบบลับอะผมมือให้ครับผมมือให้เลยโอ้นี่แบบโอ้เชี่ยแขนกูโอ้ยขอบโต๊ะหาขั้วคืออย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้ที่ผมคิดไว้นะแบบอารมณ์แบบห้องทึบหรือแบบเอาอะไรมาปิดก็ได้ที่แบบไม่ให้คนเห็นอะให้แค่กล้องเห็นอย่างเดียวแล้วถ้าใครมาอยากดูก็อย่างนี้เลยเนี่ยไหนมีนบุรีที่มันมีเขตมีนบุรีที่ยังไม่มีบัตรด้วยนะอ่ะจริงๆด้วยอันนี้ไม่มีบัตรเห็นปะไม่มีกล่องไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลยจะมียีราฟอยู่ตรงนี้ เนี่ยเขาทำอะไรกันอะหนองจอกหนึ่งใช่ไหมอ่ะหนองจอกยังไม่มีบัตรจากการเลือกตั้งล่วงหน้าหรอเนี่ยต้องมีคนรู้สิเดี๋ยวขอไปดูใน ทวิตเตอร์ ดิเขาบอกว่าขอสอบถามค่ะนี่เป็น ทวิตเตอร์ ของ PPTRM นะขีด P เปิดกล้องดูเก็บหีบหนองจอกแล้วเจอกำลังเปิดกล่องหีบสามารถเข้าไปเปิดกล่องหีบเลือกตั้งได้หรอคะหรือว่ามีแก้ไขอะไรไหมพอดีไม่ทราบค่ะสามารถให้ความรู้ได้ไหมแต่อย่าโกงก็พออ่ะห้องนี้ห้องเกิดเหตุเดี๋ยวขอดูหน่อยครับห้องที่ตอนนี้ก็คือ แบตจะหมดแล้ว <laughs> ภาพที่ตอนนี้ก็คือเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนี่แหละ เห็นปะทุกคนแบบคำชี้แจงจากผอ.หนองจอกรีพอร์ตได้สอบถามไปยังนายไพโรจน์จันทรรอดหน่วยการเขตหนองจอกระบุว่าเมื่อเช้าตนได้มอบหมายหัวหน้าเทศกิจดูแลหีบบัตรเลือกตั้งทั้งหมดเข้าไปทำลายบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่เหลือจากการใช้สิทธิ์เมื่อวานเนื่องจากมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ครบตามที่ลงทะเบียนไว้และในเขตหนองจอกยืนยันว่าไม่มีผู้ลงคะแนนตั้งล่วงหน้าในเขตอ๋อแม้แต่คนเดียวดังนั้นบัตรที่เลือกตั้งลงคะแนนแล้วทั้งหมดเป็นบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตและเขตหนองจอกได้ส่งให้กับไปรษณีย์ทางดำเนินการไปแล้วใครจะมาทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรได้หมดเลยอย่างแบบเมื่อวานที่เขายกของมาใช่ไหมนี่เห็นไหมอะไรขยับ คนเดินผ่านแต่เขาชาร์จแบตมาแล้ว <laughs> สำหรับผมเลยผมให้บางกอกน้อยเรื่องนี้จริงทำไมเหรอเพราะว่ามันเป็นห้องที่เหมือนแบบห้องปิดตายอ่ะปิดไปเลยอ่ะแล้วทุกอย่างมันทึบหมดไม่มีกระจกไม่มีม่านอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีนะอีกที่นึงคิดว่า เป็นที่ที่ <laughs> คือในใจกูอะแค่คิดว่าแบบตรงนี้มันก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบทางเข้าออกอะคือมันหน้าตึกพอดีอะแต่เขาก็คิดมาแล้วมั้งว่าจะไม่มีปัญหาอะไรผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีมุมที่แบบป้องกันอะไรได้ไหมไงสมมุติแบบเขามาจากข้างหลังอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ถ่ายจากฝั่งนี้ไงคนมาเก็บจากข้างหลังนี้ก็ได้ไงแล้วถ้าวนอยู่ตรงเนี้ยเอาไม้เขี่ยอย่างนี้ได้ไหมอ่ะมันเห็นจากกระจกนี่เหรอสมมติเดินเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มาอย่างเนี้ยเขามาอยู่แค่ตรงเนี้ยเขามาปัด มันจะได้ไหมเป็นไงเหมือนโคนันไหมน่าจะแบบมีอีกสักตัวอยู่ตรงเนี้ยแบบความคิดนะเนี่ยมันเอาไม้เขี่ยได้นะมันก็ปิอันนี้โอเคเลยนี่ที่เขตผมนะลาดพร้าวเป็นไงอันนี้ก็ได้เห็นปะ เนี่ยคนเขาเดินผ่านไปแล้วเนี่ยถ่ายติดไหมงูไปถ่ายเละเทะเลยเขาเนี่ย ไม่ถ่ายด้วยเหรอไม่อ่ะรีดิอยู่ไหนไม่ถ่ายเหรอป้าเขาเดินผ่านมาแล้วเอ้า what เดี๋ยวก่อนนะนี่อย่างนี้ถ่ายว่าเขามาฉากเขียวไม่อย่างนั้นน่ะตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยทำไมเขาไม่ถ่ายอ่ะถ้าถ่ายจริงๆก็น่าจะทุกคนที่เข้าเดินผ่านปะผมขอไปดูเป็น layer เฮ้ยเขาโอ้โอ้ อุ้ยโอ้ นั่งดูมันตาแตกไปเลยครับโอ้โห เฮ้ยทำได้อย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเหมือนแบบกูมันแบบ security นะเนี่ยเอาให้หมดเลยเฮ้ยจริงเฮ้ยจริงเฮ้ยมีคนเดินผ่านแล้วเห็นไหมเอ้า เขาไม่ถ่ายเหรอผมไม่รู้ว่าถูกกล้องหรือเปล่านะแต่ว่าอันอย่างเงี้ยมีการเคลื่อนไหวเห็นปะอย่างเงี้ยมาติดฝ้าหรือว่ามาทำของอ่ะตั้งแต่ประมาณ8 โมงวันนั้นเนี่ยแต่เขาไม่ได้ยุ่งที่กล่องใช่ไหมอ๋อมาเอานี่มาติดเอ้ยดีนี่ดีนี่ดีบอกเลยว่าดีจริงๆจริงๆผมบอกว่าปิดอย่างเงี้ยมันดูลึกลับดีนี่ผมชอบนะบางกอกน้อยอ่ะ ให้เป็น number one จริงๆควรจะเป็นห้องแบบนี้หรือห้องแบบนี้ก็ได้หรือเอาอะไรมาปิดอะที่มันทำให้ไม่ให้คนเห็นน่ะแล้วเลิกกระบังอ่ะ ไม่ทำงั้นน่ะโอ้ยงงผมงงจริงอันนี้ผมงงแบบงงโดยความที่ไม่เข้าใจเลยแบบทำไมเขาถึงติดตรงนี้หรือว่ายังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ประเด็นคือถ้ากล้องมันหายไปมันก็บัตรนั้นมันจะถูกตัดออกหมดเลยหรือเปล่า reset บัตรไปเลยอย่างนี้หรือเปล่าทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะเนี่ยแต่อันนี้เดินผ่านจริงๆควรจะขึ้นอย่างนี้มาเพราะว่าคนเขาเดินเยอะไปเหรอก็ถือว่าดีนะทุกคนที่เอาระบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยมาบางกอกน้อย number one ไปเลยสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์นะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงนี่ไว้ติดตามไว้ล่ะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม